บ่ายกันต่อนะครับ โอเค ก็ช่วงเช้าทวนนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงโอเค อ่าทวนนิดนึงนะครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าสิ่งที่เราคุยกันไปก็คือชวนคุยกันในแง่ของว่า เราจะชวนคนให้เข้าร้านยังไงนะครับ มีหลาย ๆ วิธีลงสื่อลงแบนเนอร์ ลง Facebook Ad Google AdWords พยายามทำนะครับ บริหาร budget ด้วย อย่าใช้จ่าย budget คือเวลาเราเราลงสื่อตัวไหนปุ๊บเนี่ย เราต้องวัดผลด้วยนะครับ ว่าลงไปเสร็จปุ๊บมีคนเข้ามาจริงไหมนะครับ ลงเข้าไปแล้วเป็นยังไง เวลาสมมติลูกค้าโทรเข้ามาหา จะซื้อของเราดูเข้ามาจากตรงไหน เออถามถามคำถามด้วยนะครับ ว่าลูกเออดูเข้ามาจาก Google อ่าดูเข้ามาจาก Facebook ดูเข้ามาจากแบนเนอร์เราจะได้วัดผลไปในตัวด้วย ว่าตัวไหนได้ผลเออนะครับ เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆวัดผลไปด้วยนะครับ หลังจากดึงคนเข้าร้านเสร็จปุ๊บคือ อันนี้พอดึงเสร็จปุ๊บคือดึงเข้าร้านเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้ซื้อเลยนะ คือดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้ว คือถ้าสินคือสินค้าเรามันต้องควรจะดึงดูดใจพอที่เขาจะซื้อเขาถึงซื้อ เดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราจะคุยกัน part สองเย้ายวนใจให้ช็อปทำยังไงให้มันคนคนเขาซื้อนะครับศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า conversion optimization คือมันต้อง convert อ่ะคือคนเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วมันต้องกลายเป็นคนเป็นลูกค้าของเรานะครับทำยังไงให้เขาซื้อ มีเก้าวิธีเช่นกันนะครับอ่ะตะกี้ที่ว่าคนเข้ามาเสร็จปุ๊บกลายเป็น lead lead เสร็จปุ๊บต้องกลายเป็น customer นะครับเก้าวิธีโอเคเก้าแบบอันนี้มันเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับเออนะครับ อันนี้คือการปรับละปรับยังไงให้เว็บไซต์เรามันมันมันคนมันเข้ามาแล้วซื้อนะครับ มีอยู่มีอยู่เก้าวิธี วิธีแรกคือคุณต้องรู้จักลูกค้าของคุณก่อนนะครับสองคือ Home Page Optimization Optimize ให้ Home Page คุณน่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้สไลด์ตัวนี้เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีเว็บไซต์ให้ แล้วผมจะเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์ อาจจะสักภายในสัก สองสาม วันหรือเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะเอาขึ้นเว็บไซต์ แล้วเดี๋ยวไปโหลดเอานะครับ Know your customer หนึ่งรู้จักลูกค้าคุณ สองนะครับ Optimize ให้หน้าโฮมเพจของคุณมันน่าสนใจ สาม ระบบ navigation navigation หมายถึงว่าเวลาคนเข้ามาในเว็บไซต์คุณแล้วเนี่ย เว็บไซต์เราควรจะแบ่งหมวดหมู่ให้มันชัดเจนนะครับ เลือกหมวดสินค้าได้หลาย ๆ ประเภทนะครับ หรือว่ามีปุ่มให้มีมีช่องให้พิมพ์ค้นหาสินค้าได้ เขาอยากหาสินค้าอะไรควรมีช่องให้เขา search ได้นะครับสี่หน้าสินค้าของคุณควรจะดึงดูดใจ เดี๋ยวจะดูกันว่าดึงดูดใจได้ยังไงนะครับ เรื่องที่ห้า check out ในการ check out ในการที่เขาจะกดสั่งซื้อเนี่ย หน้าสั่งซื้อที่ดีควรเป็นยังไง Trust เราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านร้านค้าของเราเองได้ยังไงบ้าง นะครับ ข้อมูลต่างๆ การปรับการจัดส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวมๆกันแล้วมี เก้า วิธี นะครับ เดี๋ยวดูเรื่องแรกกันก่อน เรื่องแรก เรื่องรู้จักลูกค้าของคุณ นะครับ โอเค understand use understand user experience นะครับ หมายถึงว่าผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า ในการเปิดเว็บไซต์ร้านค้าคุณขึ้นมาเนี่ย เปิดเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่คุณเปิดหน้าช็อปหน้าร้าน การเปิดช็อปเนี่ย คือคุณมีลูกค้าเดินเข้ามา คุณเข้าไปปฏิสัมพันธ์ได้ พูดคุยโน้มน้าวใจได้ สร้างมนุษยสัมพันธ์กับเขาได้ แต่ในแง่ของเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์เนี่ย คุณไม่สามารถไปยืนอยู่นั่งพูดคุยกับเขาได้ นะครับ แล้วพฤติกรรมของคนที่เข้าใช้เว็บไซต์ออนไลน์ กับคนที่เดินเข้าไปที่ช็อปออนไลน์เนี่ย มันไม่เหมือนกัน นะครับ ถามถามตัวคุณเอง เวลาคุณเล่นเว็บไซต์เนี่ย คุณเล่น คุณเวลาคุณเปิดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์หนึ่งหนึ่งเนี่ย คุณนั่งอ่านทุกสิ่งที่เขา อยู่ในหน้านั้นไหม คุณไม่อ่าน สิ่งที่คุณทำคือคุณสแกน คุณดูผ่านๆ ดูรูป สมมติมีรูปไหนน่าสนใจก็ดู ก็ผ่าน ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลื่อนเลื่อนขึ้นขึ้นลงลง ดูผ่านๆ อันไหนน่าสนใจก็กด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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดไปกดมาไปเรื่อยๆ นะครับ ผมอยากให้เข้าใจว่าการออกแบบเว็บไซต์เนี่ย คนใช้เว็บไซต์ของเราเนี่ย เหมือนกับ เหมือนกับเวลาคุณขับรถผ่านบิลบอร์ด เวลาคุณขับรถ บนทางด่วนผ่านผ่านบิลบอร์ดไปเนี่ย คุณเห็นโฆษณาแวบปึ๊บ เวลาคนลูกค้าของคุณเนี่ยเล่นเว็บไซต์คุณเนี่ย เขาก็เห็นแวบๆอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณใส่ไป นะครับ แล้วคุณบอกคุณคิดว่าเขาคงจะอ่านทุกๆพารากราฟทุกๆตัวอักษรที่คุณใส่ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นอย่างนั้น นอกเสียจากว่าเขาสนใจจริงๆนะครับ คุณต้องเข้าใจพฤติกรรมของเขาว่า เวลาคนเขาใช้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยนะครับ เขาดูแค่ผ่านๆแค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นจุดอะไรที่มันเป็นจุดขายของสินค้าคุณ คุณควรเน้นให้ชัดเจน เน้นให้มันเด่นชัด นะครับ ไม่ใช่มีอะไรรกๆไปบังจุดขายจุดเด่นของสินค้าของเรา นะครับ อันนี้ในเรื่องของ understand user experience ก็คือเข้าใจพฤติกรรมของเขานะครับ ผมแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อ Don't Make Me Think นะครับ คืออย่าให้ฉันคิดอะเออ คือในใจของ user อะเวลาเขาเล่นเว็บไซต์เนี่ย เออ เออ คือเขาต้องการอย่าให้ฉันคิดเยอะ คือเข้าไปเสร็จปุ๊บอย่าให้เขางงๆ เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไร กดไปเสร็จปุ๊บแล้วไอ้นี่มันอะไรวะ เอ๊ะ อะไรกดเข้าไป อันนี้มันสินค้าอันนี้ซื้อยังไง เอ๊ะ ส่งยังไง เออ เพราะฉะนั้นคือหน้าเว็บไซต์ของคุณ คุณควรตอบคำถาม ที่อยู่ในใจของคนที่จะเข้ามาซื้อของให้ได้ครบถ้วน เช่น เวลาคนเขาจะมาซื้อของ ข้อมูลที่เขาอยากจะรู้คืออะไร ราคาเท่าไหร่ เออ เออมีค่าจัดส่งอีกไหม ราคานี้ราคาเน็ตหรือยัง รวม แวต หรือยัง เออหรือว่ามีบางมีบางบางทีอ่ะไม่ไม่ใส่ แวต ค่อยไปใส่ แวต ทีหลัง อะไรก็ไม่ดีนะครับ ราคาค่าจัดส่งเท่าไหร่ ส่งในกี่วัน เออใส่ให้มันครบถ้วน ตอบคำถามทุกๆอย่างที่ที่เราคาดว่าเขาจะมีคำถามอยู่ในใจ อย่าให้เขางง อย่าให้เขาตั้งเอ๊ะเอ๊ะอยู่ในใจ เอ๊ะ ไม่เข้าใจ ส่งยังไง ของมีหรือเปล่า เปิดมานานหรือยัง เชื่อถือได้ไหม ที่อยู่คุณอยู่ที่ไหน เบอร์โทรอะไรหายากจัง เออ คือ คือนึก นึกง่ายๆว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์คุณน่ะ อย่าให้เขามี question mark ป๊อป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ในหัวเขาเยอะ พอเขามีคำถามเยอะๆ question mark เยอะๆอยู่ในใจ สิ่งที่เขาทำคือปิดเลย เออ ไปละ เออ พอเขาเข้าร้านเสร็จปุ๊บ อย่างที่ผมบอก พอเขาเข้าร้านเสร็จปุ๊บ เราต้องให้เขาซื้อ ถ้าเขามี question mark อยู่ในหัว สิบ อัน สิ่งที่เขาทำคือปิด เออ เพราะฉะนั้นก็หายลูกค้าไปละ เราไปลง AdWords ตั้งคลิกหนึ่งห้าบาท ไปลง Facebook อีก สอง บาท ดึงคนเข้ามา สุดท้ายละ เขามี question mark เต็มหัวเลย ไปละ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดออนไลน์ที่ผมว่า คือมันต้องมีสองเรื่อง ดึงคนเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราต้องทำให้เขา get ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามต้องพยายามเข้าใจเขานะครับ คือ คือคนเข้ามาอย่านึกว่าเขาจะเข้ามาอ่านทุกสิ่งที่เราทำ เราต้องทำให้เว็บไซต์เราใช้งานง่ายนะครับ จริงๆแล้วเว็บไซต์เนี่ย เนี่ยแท้จริงพวกเขาก็แค่เข้ามามองผ่านๆ เดาสุ่มๆไปเรื่อยๆ กดกดสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เว็บเราควรออกแบบมาเพื่อให้เขาสแกนผ่านๆ อ่านแล้วแบบชัดเจน อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ถามว่า ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าร้านค้าของเราใช้ง่าย บางทีเราอาจจะบอกว่าเนี่ยผมทำมากับมือ ผมเนี่ยใช้งานง่ายจะตาย ทำไมคนอื่นมาใช้บอกยาก คุณลองถามตัวคุณเองดู คุณสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมา คุณคลุกอยู่กับมันมาเป็นเดือน คุณก็ต้องบอกว่ามันใช้ง่าย <laughs> ถูกต้องไหม คุณคลุกกับมันอยู่มันมันตั้งหลายเดือน วิธีการ test ว่าเว็บไซต์คุณหรือร้านค้าคุณ test ง่ายๆเลยว่ามันใช้งานง่ายไหม คุณไปให้คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเป็น ญาติคุณ ลูกน้องคุณ มาลองใช้ดูซิว่าซื้อของเป็นไหม อ่า คุณให้เขามาเลย มานั่งใช้ดูซิ สมมติเข้ามาเว็บไซต์เนี้ย จะสั่งซื้อ เออ สมมติขายนาฬิกา อ่ะ สมมติผมเป็นเว็บไซต์ขายนาฬิกา ผมอยากจะลองดูว่าเว็บไซต์ของผมเนี่ย คนมันสั่งซื้อกันง่ายไหมนะครับ ผมเองผมถามตัวเองเนี่ย คือผมสร้างมันมากับมืออะ ใส่ตั้งแต่สินค้าใส่พิมพ์ detail พิมพ์อะไรเอง เป็นผมผมก็ต้องบอกว่ามันง่าย เพราะฉะนั้นถามตัวเองไม่ได้ ต้องไปถามคนอื่นที่เขายังไม่เคยสัมผัสมาเลยนะครับ ไปชวนเพื่อนก็ได้ มานั่งเลย ชวนเขามา โอเค เรามีคอมพิวเตอร์เปิดให้เขานะครับ เราลองให้โจทย์เขา สมมุติคุณอยากจะสั่งซื้อนาฬิกาจากเว็บไซต์ของผม เออ นะครับ ลองใช้ดูซิ นะครับ แล้วเราคอยนั่งมอนิเตอร์ดูเขาว่าเขาสั่งเป็นไหม นะครับ แล้วเราแนะนำ แนะนำเขาว่าในการใช้งานเนี่ย อย่าให้ คือ คือเราอย่าเพิ่งไปไกด์เขานะ ไม่ใช่เราไปนั่งสอนเขานะ เราจำลองสถานการณ์ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาใช้เว็บไซต์นั้นอยู่คนเดียวอะ เหมือนเขานั่งใช้อยู่ข้างนอก โดยที่ไม่มีใครมาไกด์เขาอะนะครับ แล้วเราคอยนั่งมอนิเตอร์อยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ไปกดดันเขานะ สมมติกดนู่นกดนี่ผิดอย่าไปว่าเขานะ <laughs> ไม่ใช่ไปบอกเอ้ย ไม่ ไม่กดปุ่มนี้ล่ะ ไม่กดปุ่มนี้ล่ะ อย่าไปบอก เราคอยมองเขาว่าเขาใช้เว็บไซต์เรายังไง แล้วแนะนำตั้งแต่แรกเลยว่าเวลาเขาทำการ เรื่องนี้มันเรียกว่า user test บอกเขาว่าเวลาเขาใช้เว็บไซต์เรา แล้วเวลาสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเนี่ยให้พูดมันออกมา อะไรที่เขาคิดอยู่ในใจเวลาในขณะที่เขาใช้เว็บไซต์เราเนี่ยพูดมันออกมา ยกตัวอย่างเช่น สมมติเขาอาจจะใช้ใช้ ค้นหาตรงไหนวะ สินค้านาฬิกาอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรลองกดเข้าไปดู พยายามให้เขาพูดออกมา แล้วเราจะได้ feedback เราจะเห็นว่าตกลงคนที่มันไม่เคยใช้เว็บไซต์มาเลย คนที่มันเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะเก่ง อย่าไปเอาคนที่มันเชี่ยวคอมแบบมากๆนะ เพราะลูกค้าเราบางทีเขาไม่ได้เก่งคอมขนาดนั้น เราต้องไปเอาคนที่มันแบบกลางๆอะนะครับ ให้เขาลองมาใช้ดูว่าเขาใช้เป็นไหม ลองสั่งซื้อดูซิ สั่งซื้อเป็นไหม อืม นะครับ แล้วทำใจให้เป็นกลางนะครับ แล้วลองรับ feedback ดูว่าตกลงเขาใช้เป็นหรือเปล่า ลองทำแบบนี้ดูสักประมาณสักสามคนพอละ ไม่ต้องไปทำถึงกับเป็นสิบเป็นร้อยคนนะนะครับ ผมลองทำกะดูสักสามคน ถ้าสมมติลูกค้าคุณมีทั้งชายกับหญิงใช่ไหม อาจจะเป็นชายสองหญิงสองก็ได้นะครับ ใช้ถามว่าใช้เวลานานไหม ผมบอกตรงๆเลยว่าในการทำ user test เนี่ย คือมันเป็นการลงทุนนะ ลงทุนเพื่อให้รู้ว่าไอ้ร้านค้าที่คุณทำขึ้นมาเนี่ย กับโฆษณาที่คุณลงทุนไปเนี่ย คนเข้ามาแล้วเขาเก็ตไหม เพราะว่าถ้าคุณลงโฆษณาไป คุณลงโฆษณา สนุก คุณลงโฆษณาดึงคนให้คลิกมาเยอะๆอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาเข้ามาแล้วเขาใช้ไม่เป็นน่ะ สุดท้ายเงินโฆษณาคุณก็ลงไปเสียเปล่า เพราะฉะนั้นคุณควรทำ user test สิ่งที่ผมเรียกอันนี้คือเรียกว่า user test ลองให้คนใช้เลย ลองให้เขามาใช้ ลองนั่งดูเลย เขาสั่งซื้อเป็นไหม สั่งไม่เป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง พอดีผมรู้จักกับ เอ่อ พี่คนหนึ่ง พี่คนนี้เขาทำ เอ่อ e-commerce ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เขาชื่อ Shop at Seven สิ่งที่เขาทำคืออะไร วิธีการของเขาทำคือเขาเรียกแม่บ้าน แม่บ้านของที่ออฟฟิศมานั่งใช้เว็บไซต์ Shop at Seven ดูซิ เขาให้ตังค์แม่บ้านไป แม่บ้านคุณมีตังค์อยู่สมมติ หนึ่งพัน บาท อ่ะ สมมติผมอยากให้คุณซื้อของสักอย่างหนึ่ง ซื้อเป็นไหม เขาเล่นกันอย่างนี้เลยนะ ขนาดเว็บไซต์ใหญ่ๆ เซเว่นอีเลฟเว่นยังทำเลยนะ เรา เอส เอ็ม อี สู้มุมานะอึดอดทนทำ อย่าเสีย อย่ามองว่ามันเสียเวลานะครับ เพราะมันจะบอกอะไรกับเรา มันจะบอกว่าไอ้หน้าร้านเราเนี่ย ที่เราไม่มีเจ้าของไปยืนแนะนำเนี่ย ตกลงแล้วมัน มัน มัน มันขายด้วยตัวของมันเองไหม เออ นะครับ คือเขา แล้วพี่คนนี้เขาชื่อพี่อ๋อง เขาทำ เขาทำไปเสร็จปุ๊บ รับ feedback จากแม่บ้านทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนเขาปรับให้มันง่ายระดับแม่บ้านยังซื้อได้อะ เออ คือเว็บไซต์คุณ คุณต้องให้มันง่ายระดับนั้นเนี่ย เออ นะครับ ถ้าสมมติเข้ามาแล้วงงๆ สั่งซื้อยังไงไม่รู้กดปิดอ่ะ ก็รู้ละ เว็บไซต์คุณก็นะ ก็ ก็นั่นแหละ user ที่เขาใช้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ โอเค อันนี้เรื่องแรก อันนี้เรื่องแรกของรู้จักลูกค้าคุณ สอง ทำ user survey ตอนแรกที่ผมถามว่าคุณควรจะรู้จักลักษณะลูกค้าคุณ ใช่ไหมครับ บางทีเราก็ในการทำธุรกิจบางทีเราไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกว่าลูกค้าลักษณะลูกค้าเราคือใคร แต่เราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าลูกค้าเราคือใคร ด้วยการทำ user survey ถามว่าเรารู้ได้ยังไง เวลาลูกค้าเขาซื้อของของเราแล้วเนี่ย เราลองถามคำถามเขาสิ เขาเป็นอายุประมาณไหน ให้เขาช่วยกรอกแบบสอบถามให้เราได้ไหม อายุเขาประมาณช่วงไหน วันเกิดวันที่เท่าไหร่ เออ เพศอะไร รายได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเขาสามารถแชร์ให้ข้อมูลให้เราได้ เออ ความชอบของเขาคืออะไร นะครับ ก็เนี่ยเราจะเก็บลักษณะลูกค้าเราได้เรื่อยๆ ยิ่งเราค้าขายได้ เราก็ยิ่งรู้จักเราได้มาก เราก็ยิ่งรู้จักลูกค้าเรามากขึ้น นะครับ รู้ยิ่งเรารู้ไปเรื่อยๆ ค้าขาย ค้าขายได้ รู้จักมากขึ้น ค้าขายได้รู้จักมากขึ้น เสร็จปุ๊บสุดท้าย เราจะรู้จักลูกค้าเราดีเอง นะครับ แล้วคำถามที่นอกจากลักษณะลูกค้าเราแล้วเนี่ย ควรถามลงลึกไปอีก ทำไมเขาถึงซื้อสินค้าจากเรา นะครับ ทำไมมันมีคู่แข่งขายเหมือนกัน ทำไมเขาซื้อจากเรา เออ ทำไมเราต้องถามคำถามตรงนี้ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ อะไร อะไรคือจุดแข็งของเรา อะไรคือจุดดีที่เราดีกว่าคู่แข่ง อันนี้สำคัญ เพราะว่าบางทีสินค้าที่เราขายบางทีมันก็ไม่ได้ถึงกับ ยูนิค คือมันแตกต่างจากคนอื่นที่เขาขาย เราต้องรู้เหมือนกัน ทำไมคุณถึงซื้อสินค้าจากเรา หรือว่าคุณจะแนะนำร้านนี้ต่อให้กับเพื่อนคุณไหม แนะนำหรือไม่แนะนำเพราะอะไร บางทีเขาจะบอกไม่แนะนำ เพราะว่าก็บริการไม่ค่อยดี ส่งช้า อ่ะ โอเค เรารู้ละ ในการทำธุรกิจนะครับ มอง feedback มองคำแนะนำ มองคำด่า คำว่าเป็น positive ให้หมด มองเป็นข้อดีให้หมดนะครับ มองว่า feedback ของเขาเนี่ยเป็นคำสวรรค์เลย ไม่มีใครจะมาบอกเราได้นอกจากลูกค้าตัวดีของเรานี่แหละนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนบอกเราว่าธุรกิจเราพัฒนาจุดไหนได้บ้าง ถ้าเขาด่าเรา สมมติเขาให้ feedback เรามาบอกว่าเขาไม่ซื้อจากเราละครั้งต่อไป เพราะว่าคุณส่งช้า อ่ะรู้ละ ลูกค้าต้องการส่งเร็ว ถามต่อสิ คุณต้องการให้ส่งได้ภายในกี่วัน อืมอะไรอย่างเงี้ยถามต่อคุยต่อไปได้เลย นะครับ โอเคประสบการณ์ในการซื้อเป็นยังไงบ้างก็ เอา feedback จากเขานั่นแหละนะครับบางทีลูกค้าสั่งของมาเสร็จปุ๊บแล้วคุณอาจจะเออขออนุญาตนัดโทรไปพูดคุยนิดนึงได้ไหมประสบการณ์ในการซื้อของเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าในการพูดคุยกับลูกค้าอย่ามองว่าเป็นการเสียเวลาทุกครั้งที่เราพูดคุยกับลูกค้า เป็นการศึกษาธุรกิจเราให้ลึกซึ้งขึ้น นะครับยิ่งเราพูดคุยกับลูกค้ามากขึ้นเราเข้าใจมากขึ้นเข้าใจความต้องการของเขาได้มากขึ้น นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับหลังจากเราทำ ตัว user survey นะครับ คุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บ นะครับมันจะมีอีกบริการหนึ่ง เออตอนเช้าผมพูดถึงว่า ถ้าเป็นร้านค้าหน้าร้านจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนเดินเข้ามาซื้อของกับเราเนี่ยเราเดินเข้าไปพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ ใช่ไหมนะครับแต่ในเว็บไซต์มันยากแต่มันมีวิธีที่ทำได้ นะครับ ไม่ วิธีที่ทำได้เนี่ยมันเรียกว่า live chat คือการแชทปฏิสัมพันธ์สดๆกับเขา มันมีโปรแกรมช่วยในการทำได้นะครับที่ผมเห็นผมเคยใช้ ผมเคยใช้ชื่อว่าโซพิม ไม่รู้มีใครเคยใช้หรือเปล่า นะครับมันมีอยู่สองผมเห็นมีมีมันมีอยู่หลายตัวนะนะครับแต่ผมผมไม่ได้ลองเล่นทุกตัวนะผมเลยแนะนำไม่ได้แต่ผมเคยใช้ตัวที่ชื่อว่าตัวตัวโซพิมตัวเนี้ยแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคแต่มันก็เสียค่าบริการนะ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณสักเดือนละสิบเหรียญสิบห้าเหรียญหรือไง นะครับ คือบริการตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เคยเห็นตัวกล่องแบบนี้ไหม เวลาเข้าในเว็บไซต์เคยเห็นกล่องแบบนี้ไหมอ่ะเคยเห็นใช่ไหมฮะ มีใครเคยเห็นกล่องหน้าตาคล้ายๆนี้มั้ยอยู่ที่ล่างขวา อ่ะเคยใช่ไหมครับโอเคแล้วเคยเข้าไปกดพิมพ์คุยไหม เคยใช่ไหมโอเคก็จะบอกว่าคือตัวเนี้ย คือระบบตัวเนี้ยนะครับ เอ่อถ้าเราไปใช้บริการตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ เอ่อ account มาพอเรา login เข้าไปในระบบเราเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยว่ามีลูกค้ากี่รายเข้ามาอยู่ในร้านค้าของเรา แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้ารายนั้นกำลังดูสินค้าอะไรอยู่เรารู้ด้วย สมมติลูกค้าชื่อนาย A กำลังดูสินค้าชื่อนาฬิกา คาซิโอรุ่น เอ บี ซี อยู่เราก็รู้ด้วย แล้วถ้าสมมติเขาเขากำลังดูอยู่แล้ว รู้สึก ยังยังไม่ไปไหนสักทีดูแล้วงงๆเราสามารถแชทไปหาเขาได้ด้วย เออมันเหมือนกับเราอยู่ในหน้าร้านนั้นจริงๆอ่ะแล้วมีคนเข้ามาในร้านเราประมาณสักยี่สิบคน อ่ะแล้วเราค่อยไปให้บริการคุยคุยคุยกับเขาทีละคน เออแล้วถ้าลูกค้าคนไหนเขามีคำถามอยากยกมือถามคุยกับเจ้าของร้านหน่อยเขาก็แค่กดไอ้ตัวเนี้ยแชท มาหาเรามันก็จะปิ๊งป่องมาหาเรา เออ นะครับ แต่ตัวเนี้ยก็คือ คือคุณต้อง คือถ้าคุณมี live chat แล้วเนี่ย คือคุณสร้างความคาดหวังของลูกค้าคุณมาขึ้นมาอย่างหนึ่งละ ว่าเขาคาดหวังว่าพอเขาแชทไป มันจะมีคนตอบทันที อ่า เพราะฉะนั้นในการที่จะมีตัวเนี้ย ตอนคุณต้องนึกก่อนว่าคุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้ทันทีไหม อ่า อย่างเช่นตัวนี้ เห็นป่ะมันขึ้นว่าออฟไลน์ คือบางทีถ้ามันขึ้นออฟไลน์เวลาส่งคำถามไปอ่ะ มันจะไม่ได้ไปคือยังไม่คุยได้ทันทีอ่ะ มันจะมีอีเมลเด้งมาหาเรา แล้วเราค่อยตอบอีเมลมัน นะครับ แต่การบริการที่ดีที่สุดก็คือว่าถ้ามันถ้าเราได้คุยสดๆกับเขาเลยอ่ะ เหมือนกับเราเดินไปซื้อของอ่ะ แล้วเราอยากคุยอ่ะ เออซึ่งพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ผมเจอคือคนไทยเวลาจะซื้อของเนี่ยชอบคุย เออ คือไม่ได้กดเข้าไปเสร็จปุ๊บสินค้าถูกใจปุ๊บฉันกดเช็คเอาท์สั่งซื้อจบ คนไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้น คนไทยคือดูดูซื้อดีหรือเปล่าวะ เชื่อถือหรือเปล่า ซื้อดีไหม เอ๊ะหรือว่าไปเปรียบเทียบก่อนดี เออ ขอคุยดีกว่า <laughs> เออ นะ โทรคุยเลย เออ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการมี live chat ในในในกลุ่มของลูกค้าคนไทยผมถือว่า เออ เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ก็ลองลองไปศึกษาดูนะครับ โอเค สองจุดสอง ในเรื่องของ part สอง part สองนี้เป็นเรื่องของ เอ่อ home page optimization ตะกี้ผมพูดถึง know your customer ไปแล้ว สาม ข้อนะครับ ตอนนี้ home page optimization อ่า นะครับ สองจุดหนึ่ง show your top selling product on your home page <coughs> สินค้าขายดี อะไรคือสินค้าขายดีของคุณ คุณต้องรู้นะครับ นะครับ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ สินค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันช่วยทำยอดขายคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหาสินค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้เจอ เคยได้ยินกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ไหมฮะ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ มีเสมอกับในในทุกๆอย่างที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับ เวลาสินค้าคุณต้องดูให้คุณในการทำมาค้าขายอ่ะ คุณต้องพยายามจับให้ออก ว่าตกลงแล้วเนี่ยสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าตัวเก่งของคุณเลย ขายดีกันอยู่แค่เนี้ย เออ แต่มันขายแค่ไอ้สินค้าแค่เนี้ยไม่กี่ตัวเนี้ยที่มันขายดีๆเนี่ยมันสร้างยอดขายให้คุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำยอดขายได้ล้านหนึ่ง แปดแสนบาทคือไอ้ไม่กี่ตัวเนี้ย ซึ่งไอ้ไม่กี่ตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญที่คุณต้องทำให้มันดีเลย แล้วคุณต้องรู้ด้วย ถ้าคุณไม่รู้ คุณจะโฟกัสในธุรกิจคุณไม่ได้ สมมุติคุณอาจจะขายจักรยาน มันจะมีจักรยานอยู่ไม่กี่รุ่นเนี่ยที่คนมันซื้อๆกันเนี่ย เออ แล้วคนมันซื้อๆกันมันทำยอดขายให้คุณ แปดแสนนะในหนึ่งล้านนะนะครับ กฎ แปดสิบ ยี่สิบ คุณต้องรู้นะครับ ซึ่งคุณรู้ได้ยังไง ก็คุณค้าขายอยู่จะรู้อยู่แล้ว การบริหารสต็อก การอะไรอย่างเงี้ยจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในหน้าแรกโฮมเพจ เวลาคนเข้ามาหน้าแรกโฮมเพจคุณ สินค้า top selling สินค้าขายดี top สิบ ควรโชว์เลย ให้ชัดๆ แปะบอกให้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยสินค้าที่ขายดีมีอันนี้เรียงอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โชว์ไปเลยชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนเข้ามาปุ๊บ อ๋อ เออ ไอตัวนี้ขายดี เออ ไอตัวนี้ คือไอตัวฮิตเนี่ย คนจะพอนึกๆอยู่ในใจอยู่แล้ว อ๋อ ไอตัวนี้ตัวฮิต อืม นะครับ โชว์มาเลยในหน้าแรกนะครับ ข้อสอง สองจุดสอง นะครับ offer more way to order from your store นะครับ หมายถึงว่าคนไทยอีกเหมือนกัน คนไทยอย่างที่ว่าไม่ได้เข้ามาในเว็บไซต์เสร็จปุ๊บกดเช็คเอาท์ฉันจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตเลย เออ นะครับ เพราะฉะนั้นคือคนไทยอยากจะคุย อยากจะสอบถาม อยากจะชัวร์ว่าตกลงเจ้าของร้านคุณมีตัวตนจริงไหม หรือว่าคุณจะมาหลอกฉันไหม เพราะฉะนั้นคือคุณควรจะมีช่องทางหลายๆช่องทาง ให้เขาสั่งซื้อสินค้าของคนได้ของคุณได้ เออ บางคน บางคนเขา บางคนเขาช็อประหว่างเขาทำงาน เขาไม่สะดวกที่จะโทรคุย เขาไลน์ไป เขาไลน์ไปคุย เออ มีใครที่เปิดร้านค้าออนไลน์แล้วเปิดให้คนคุยไลน์ผ่าน ผ่านกันได้ไหม มีใคร มีใครเปิดไหม มีใช่ไหม อ่ะ โอเค การคุยผ่านทางไลน์ การคุยผ่านทาง WhatsApp ไลน์นี่ ตอนนี้เดี๋ยวนี้คนจะนิยมผ่านทางไลน์นะครับ บางคนเขาทำงานอยู่ บางทีผม ผมบอกพฤติกรรมอย่างหนึ่ง traffic traffic ของเว็บไซต์ในประเทศไทยนะครับ รู้ไหม ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันไหนที่ traffic peak ที่สุด วันจันทร์ <laughs> ถูกต้อง <coughs> นะครับ ถามว่าทำไมวันจันทร์ถึง traffic ที่ peak ที่สุดวันจันทร์ <laughs> หลังจากคนหยุดพักเสาร์อาทิตย์ไปไม่ค่อยเล่นเล่นเว็บไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาวันจันทร์ทำงานเสร็จปุ๊บเล่นอินเทอร์เน็ตเลยระหว่างทำงาน <laughs> นะครับ ต้องบอกว่าคนไทยไม่ได้ช็อประหว่างบ้านอย่างเดียวนะ บางทีคนเขาทำงานไปด้วยเขาซื้อของไปด้วยนะ เขาทำงานทำงานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอู้ระหว่างงานช้อปปิ้งด้วยนะ <laughs> เออ แล้วตอนเขาอู้ระหว่างงานเนี่ย บางทีเราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาช็อปง่ายๆ บางทีเขาไม่สะดวกโทร เราให้เขาไลน์มาคุยก็ได้ แชทมาคุยก็ได้ เออ นะครับ เราต้องเปิดช่องทางหลายๆช่องทางให้เขาเลือกคุยกับเราได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นช่องทางทุกๆช่องทางเราต้องโชว์ให้ชัดเจนเลย ว่าเวลาเขาเข้ามาในเว็บไซต์เราแล้วอะนะครับ เขาติดต่อกับเรายังไงได้บ้าง โอเค อันนี้อย่างเช่นของ อันนี้ผมยกเคสของตลาดนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเว็บไซต์ของคุณนะครับ เวลาเข้ามาในทุกๆหน้า ควรจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่มุมบนขวา หรืออยู่ในเข้ามาเสร็จปุ๊บต้องเจอเลย ต้องเห็นเลย เออ อย่าไปซ่อน อย่าไปไว้ใน contact page อย่าไปไว้ซ่อนอยู่ในหน้านู้นหน้านี้นะครับ ถ้าคุณจะเป็นร้านค้าออนไลน์ คุณต้องเปิดโอกาสให้ลูกค้าคุณโทรเข้ามาคุยได้ ถ้าคุณจะเหนียมบอกว่าซื้อเลยผ่านเว็บนั่นแหละ ไม่ต้องคุยก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะ เทียบกับคนที่เขาเปิดให้คุณให้ลูกค้าโทรมาหาโทรมาสอบถาม เพราะฉะนั้นคุณกลับไปดูเว็บไซต์ของคุณเองนะครับ วันนี้คนเข้ามาในเว็บไซต์คุณ เขาเห็นเบอร์โทรเลยไหม ถ้ากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเขายังไม่เห็นเบอร์โทร เขาต้องกดเข้าไปคุยหาหน้านู้นหน้านี้ ผมก็ว่าเป็นข้อแนะนำที่ไม่ดีนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บเบอร์โทรโชว์ชัดเจน บอกไว้เสร็จสรรพด้วยว่าเปิดรับช่วงวันไหน อย่างนี้เขาบอกเลย เปิดรับจันทร์ถึงศุกร์เจ้านี้อ่ะ Lazada บอกบริการลูกค้าเบอร์โทรเบอร์นี้อ่ะก็บอกไว้ให้ชัดเจนนะครับ เบอร์โทรใส่ไว้เลยนะครับ ถ้าเราถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี เราอยากจะใช้เป็นเบอร์มือถือก็ได้ เราก็ระบุไปว่าโทรได้ช่วงตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ กี่โมงถึงกี่โมงก็ว่าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อย่าไปกลัว ก็คือเราเปิดโอกาสให้คนสนใจสอบถามสินค้าโทรเข้ามาได้เลยอ่ะร้านนี้ Beauty Many เขาใส่ไว้ตรงนี้เลยเนี่ยทุกๆหน้าของเขาจะมีเบอร์โทร มีสองเบอร์เลย มีอีเมล สองอีเมลเลยนะครับ ก็ใส่ให้มันชัดๆไว้เลย คนจะติดต่อสอบถามยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเจ้านี้ วาย อาร์ Request นี่ก็เป็นลูกค้าของ Visa อ่ะเขาก็ใส่ไว้เลย อย่างนี้เขาบอกไว้เสร็จสรรพเลย เวลาคนเข้ามาใน เวลาคนจะซื้อของออนไลน์เนี่ยคำถามในใจเขาเขามีอยู่หลักๆ ติดต่อยังไง เออ ซื้อได้ยังไง ส่งยังไง นี่เขาแปะไว้นี่เลย ฟรี อี เอ็ม เอส ทุกๆหน้าเลย คนเข้ามาไม่ว่าจะหน้าไหนอ่ะ ก็ชัวร์ ฟรี อี เอ็ม เอส แล้วก็มีไอคอน ไลน์ มีไอคอน WhatsApp เบอร์โทรชัดเจน จะ ไลน์ มาก็ได้ จะโทรมือถือก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า อย่าไปกลัว ถ้าคนลูกค้าจะโทรมาหา ดีใจที่ลูกค้าโทรมาหาเรา เราจะได้คุย ได้สอบถาม ได้โน้มน้าวใจเขา เออ นะครับ โอเค ข้อต่อมา show video on your homepage นะครับ ถามว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์เราแล้วเนี่ยนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาดูสินค้าเราเนี่ยนะครับเขาจับต้องสินค้าไม่ได้ใช่ไหมครับ นะครับเขาเห็นแต่รูปเขาเห็นแต่อะไร ถามว่ามีวิธียังไงที่มีวิธีที่ดีที่สุดยังไงที่เราจะโน้มน้าวใจเขาให้เขารู้สึกว่าสินค้าของเรามันมีคุณภาพ นะครับอย่างเช่นสมมติเราขายคุณพี่ขายเก้าอี้ใช่ไหมครับเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเก้าอี้ที่เราผลิตเข้ามาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันมีคุณภาพดีนะครับวิธีการที่ดีที่สุดคือวิดีโอ นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู มีใครเคยดูวิดีโอของ Apple iPhone เออวิธีการเดี๋ยวผมไปดู อ่าเช่นนะครับอันนี้ในเว็บของ Apple นะครับ อันนี้คือตัวรุ่นใหม่ Apple iPhone ห้า เอส สิ่งที่เขาแปะในหน้าแรกเลยเวลาเข้ามาเข้ามาดูที่ iPhone เนี่ย เขามีโชว์ให้ดูเลยว่า Watch ที วี Ad นะครับสิ่งที่เขาโชว์ในวิดีโอคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเปิดไปดู ถ้าคุณถ้าคุณพอรู้แล้วว่าสินค้าขายดีของคุณคืออะไรสินค้าคอหลักของธุรกิจคุณคืออะไรคุณลงทุนถ่ายทำวิดีโอได้ นะครับ